สวัสดีครับบริษัท Modela IoT อันนี้เรามาติดตั้งตู้ เครื่องวัดออกซิเจนในน้ำนะฮะหรือ DO นะฮะ โดยที่ลูกค้า ได้ทำการสั่งให้เราทำเครื่องวัด สามอย่างด้วยกันนะครับคือมีวัดออกซิเจนในน้ำวัด PH เห็นไหม แล้วก็วัดอุณหภูมิ นะฮะ อ่าแล้วมาดูกันว่าเซ็นเซอร์หน้าตาเป็นไง ที่เห็นไหม อันนี้เป็นบ่อบ่อกุ้งนะฮะบ่อเลี้ยงกุ้ง อ่าเซนเซอร์ ตัวนี้เป็น เซนเซอร์วัด ออกซิเจนในน้ำนะฮะ ทำจากสแตนเลสสามหนึ่ง สามหนึ่งหก ไม่เป็นสนิม ตัวนี้เป็นตัววัด PH ในน้ำ อ่าตัวนี้เป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิในน้ำนะครับสามตัว ซึ่งปกติเอ่อบ่อกุ้ง ที่สามารถเลี้ยงกุ้งให้ให้เจริญเติบโตได้นะจะมีออกซิเจนที่รับได้อยู่ที่ อยู่ที่ห้า ห้าต่ำสุดไม่เกิน ไม่เกินสี่ฮะ อ่าออกซิเจนสูงสุดไม่อ่าไม่เกินแปดอ่านี้ที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ประมาณสักหก นะฮะแสดงว่ากุ้งรับได้ออกซิเจนอยู่ประมาณนี้แล้วก็ PH นะครับ PH PH ต่ำสุดนี่ไม่เกิน เจ็ด เจ็ดจุดสี่ PH นะแล้วสูงสุดไม่เกิน แปดจุดสาม อ่าตอนนี้ในบ่อนี้ก็ที่วัดได้ก็คือ แปดจุดแปด PH แปด นี่ความพิเศษของตู้นี้นะครับมันจะเป็นแบบออฟไลน์และออนไลน์ อ่านี่มาดูออฟไลน์ก่อนออฟไลน์คือตัวนี้ ออฟไลน์ออฟไลน์คือเราไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เน็ตอินเทอร์เน็ต สามารถอ่าวัด real time ได้แต่เราต้องมาดูที่ จอ แอล ซี ดี ที่หน้าตู้นะครับส่วนออนไลน์ออนไลน์คือตัวนี้ อ่าออนไลน์ตัวนี้เราสามารถดูได้ที่ไหนดูได้จากมือถือผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นี่เป็นค่าแสดงหน้าจอของ PH ในน้ำในบ่อเลี้ยงกุ้งตรงนี้นะครับกับ ค่า ออกซิเจนในน้ำนะฮะ ซึ่งโดยวันตอนนี้ที่วัดได้นะฮะอยู่ออกซิเจนในน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่หก มิลลิกรัมต่อลิตร PH ในน้ำก็วัดได้ที่แปด นะฮะ อ่าเป็นอันนี้เป็นค่า real time อ่าเป็นค่า real time แล้วเป็นค่าของ ออฟ ออนออฟไลน์นะฮะอ่าแล้วถ้าในส่วนของกรณีออนไลน์ออนไลน์เราสามารถดูได้ที่แอป ตัวนี้ นะฮะ แอปตัวนี้อ่า ค่า DO ออกซิเจนในน้ำเป็นแบบไฮบริดอ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถเช็คค่าได้ทั้งเป็น ออฟไลน์และออนไลน์เห็น อ่า ค่า ออกซิเจนในน้ำนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า นะส่วนค่า pH ในน้ำอยู่ที่ประมาณ แปด นะฮะซึ่งเราสามารถตั้งค่าเตือนได้ ในอย่างเช่นกรณีของ ค่า pH ในน้ำ ตรงนี้เราตั้งไว้ที่ถ้ามี ค่า pH สูงเกิน แปดจุดห้า ก็มีสัญญาณเตือนมาที่มือถือว่าค่า pH เกินนะหรือ ถ้าเป็น pH ที่ต่ำนะก็เราตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดห้า อันนี้คือค่าที่ทางลูกค้าที่บ่อเลี้ยงกุ้ง ได้ตั้งไว้นะฮะ